นี่ก็เป็นประเด็นอย่างที่ทราบกัน
ค่ะ
คลิปซึ่งดูอีกทีนึงก็ได้ครับท่านผู้ชมครับว่าน้องหญิงซึ่งเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวที่บ้านดุง ไปดักพูดคุยกับนายกรัฐมนตรี ในบรรยากาศที่ท่านลงพื้นที่อุดรเนี่ย
วันนี้โครงการมาเลย อะไรนะ ถ้าพัฒนาไม่ได้ให้นายกเกษียณ ไปดูว่านายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนแล้วบ้างรู้หรือยังไปดูสิ ไปดูว่านายกทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง อีสานมาพัฒนาไปแค่ไหนแล้ว เราจะต้องพัฒนาอะไรต่อ
นั่นแหละฮะ คลิปหรือบทสนทนาที่ว่านี้เป็นประเด็นร้อนแรงจริงๆในแวดวงการบ้านการเมือง ถึงขนาดที่อย่างที่บอกเมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้วอานนท์แสนน่านซึ่งประกาศเป็นผู้ริเริ่มหมู่บ้านเสื้อแดงประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
โพสต์ระบุว่าน้องหญิงดูจะมี mission โดยย้อนกลับไปดูการโพสต์ในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าตัวก็คือน้องหญิงยืนยันว่าเป็นเฉพาะเพียงผู้ติดตามทางการเมือง ฝ้าของผู้สังเกตการก็ระบุว่าแม้กระทั่งวันที่นายกรัฐมนตรีจะไป มีการโพสต์ข้อความว่าจะไปดักรอ ก็แล้วแต่กันละ แต่ประเด็นสำคัญก็คือณวันนั้นน้องหญิงเมื่อวานนี้เนี่ยบอก มีตำรวจจะมาขอพบก็เกรงว่าเดี๋ยวทางบ้านจะตกใจ แล้วจะให้เธอไปโรงพักทำประวัติใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ทำให้โฆษกรัฐบาลโทรศัพท์ไปสอบถามทางจังหวัดทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจเนี่ยน้องไบรท์
คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกนะคะบอกว่าโทรไปถามทั้งผู้ว่า ซึ่งได้รับการยืนยันจากท่านผู้การก็คือผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีพลตำรวจตรีพิษณุซึ่งท่านผู้การถามไปที่ผู้กำกับบ้านดุงค่ะพันตำรวจเอกจักรภพและผู้กำกับอีกโรงพักหนึ่งคือดงเย็นด้วยพันตำรวจเอกวิทยาพร
คือบ้านดุงเนี่ยเป็นบ้านของแม่ค้าคนนี้
พื้นที่รับผิดชอบ ค่ะส่วนดงเย็นนี่คำชะโนดใช่ค่ะทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปรบกวนน้องหญิงนะคะ
ดงเย็นนี่ก็จะเป็นคำชะโนด
แล้วก็บอกด้วยว่าข่าวที่ออกไปว่ามีการไปนำตัวน้องหญิงไปเชิญตัวน้องหญิงมาพบหรือทำประวัติน้องหญิงเนี่ยไม่เป็นความจริงโดยผู้บังคับการอุดรธานีชี้แจงว่าตำรวจปฏิบัติงานภายใต้อำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น
แล้วก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลพร้อมจะรับฟังความคิดความเห็น ไม่เคยสั่งปิดกั้นการแสดงความเห็นของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน
ค่ะ
และ เช้าวันนี้ที่ผ่านมา ทางด้านของตำรวจที่กองบังคับการตำรวจภูธรอุดรธานี นำโดยผู้บังคับการ ต่อด้วยผู้กำกับโรงพักบ้านดุง ต่อด้วยผู้กำกับโรงพักดงเย็น3ท่านเลย เปิดแถลงข่าว
ค่ะ
แล้วก็ยืนยัน ไม่มีกรณีที่ไปทำแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ถูกมองว่าไปคุกคาม จะถูกนำตัวมาทำประวัติหรือปรับทัศนคติ โดยมีการตรวจสอบแล้วยืนยันว่า ไม่ได้มีการนำตัวหญิงคนนี้มาที่โรงพักบ้านดุงหรือที่โรงพักดงเย็น
และผู้กำกับทั้งสองโรงพักทั้งบ้านดุงทั้งดงเย็นก็บอกนะคะว่าไม่มีค่ะไม่มีรายใดไปเชิญหรือไปตรวจหรือไปเอาตัวมาที่โรงพักหรือเรียกมาปรับทัศนคติ
ยืนยันว่า
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายทำตามกรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
ผู้การก็สำทับอีกว่าฝากพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชน ตำรวจทำเฉพาะใต้กรอบกฎหมายเราจะไม่ทำกันใดๆที่มีการล่วงละเมิดหรือคุกคามประชาชน
ที่แสดงออกอย่างถูกต้องและเหมาะสมกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน
ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยกลับให้มาแจ้งเจ้าหน้าที่จะดูแลให้
ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับจึงขอยืนยันว่าไม่ได้นำตัวน้องผู้หญิงนะครับคนดังกล่าวนะครับมาที่สภ.บ้านดุงหรือสภ.ดงเย็นแต่อย่างใด
ท่านว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านดุงนะครับนายใดไปครับนำตัวน้องผู้หญิงคนดังกล่าว มาทำประวัติที่โรงพักนะครับ หรือเรียกมาปรับทัศนคติที่โรงพักนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านดุงเนี่ยนะครับ จะทำตามภายในกรอบอำนาจของหน้าที่และกรอบของกฎหมายเท่านั้นครับขอเรียนยืนยันตามนี้ครับ
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
ก่อนที่ตำรวจทั้งสามนายจะแถลงข่าว นักข่าวถามน้องหญิงเนี่ยน้องไบรท์
น้องหญิงบอกว่าไม่ขอพูดอะไรนะคะเพราะว่าหนูก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆตัวคนเดียวที่เขาบอกว่าตำรวจไม่ได้เรียกไม่ได้โทรมาขอทำประวัติก็แล้วแต่ท่านแต่หนูยืนยันมีหลักฐานว่าตำรวจโทรมาหาขอทำประวัติ
หลังจากแถลงแล้วโทรไปถามอีกทีนึงเนี่ย
น้องหญิงบอกว่าไม่มีตำรวจเชิญตัวไปทำประวัติหรือปรับทัศนคติแต่อย่างใดอันนี้จริงแต่ตำรวจโทรมาหาอันนี้ก็จริงเหมือนกันแต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับตำรวจเพราะว่าครอบครัวก็อยู่ในพื้นที่และอีกอย่างตัวเธอเองประเด็นนี้เธอบอกเธอไม่ได้ติดใจอะไร
อ่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามกันดู